สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของรัฐบาลไทยนะคะ 2 ตัวล่าง 4 ชุดนะคะ ก่อนจะมาดู 2 ตัวล่างนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข Channel นะคะ มาดู งวดแรกนะคะที่ออก 21 เนาะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นหลักพันแล้วก็ หลักหมื่นหลักพันแล้วก็10บนแล้วก็หน่วยบนนะคะ ก็จะได้ 9บวก4ได้10 19 22ก็2บวกไปอีก2ก็เป็น4นะคะก็ได้2 4ส่วนหลักหน่วยนะคะใช้ หลักแสนคูณด้วย3หลักพันคูณด้วย3แล้วก็ หน่วยบน10ล่างคูณ3แล้วก็บวก4คงที่นะคะ ก็จะได้1กับ5นะคะ x บวก1เอ้ย x แล้วก็บวก4ก็ได้1กับ5นะคะออก2 1เนาะ เข้าเป็นงวดที่1นะคะ มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ใช้หลักหมื่น แล้วก็ หลักพันบวก10บนหน่วยบนนะคะ7บวก10 7บวก3ได้10 10บวกกับ15ได้25นะคะก็จะได้5 5บวก2ได้7นะคะ ต่อไปหลักหน่วยนะคะ แสนคูณ3ก็ได้0เนาะ แล้วก็บวกด้วย หลักพันคูณ2นะคะก็ได้4 4บวกด้วย หน่วยบนเลข3บวก10ล่างคูณ3 10ล่างคูณ3ได้6แล้วก็บวก4คงที่นะคะ10 17 7บวก4ก็ได้1นะคะ ออก5 1นะคะถูกเป็นงวดที่2เนาะ ตัวชนไม่มานะคะ ออก5 1 อ่ะทีนี้มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3สูตรแรกได้12เนาะ9บวก3ได้12นะคะ2บวกไปอีก2ก็ได้4ส่วนหลักหน่วยก็ 4คูณด้วย3 8 3 24บวกหลักพันคูณ2ก็ได้เลข4แอดทำผิดขออภัยนะคะ อันนี้เป็นเลข1เนาะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า งวดที่ออก23แสนคูณ3 73ได้21อันนี้นะคะงวดนี้เนาะ73ได้21ตรงนี้ต้องเป็นเลข1นะคะ แอดหาลิควิดแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นเลข1แล้วก็หลักพันคูณด้วย3ตรงนี้ต้องเป็นเลข0แล้วก็บวกด้วยหน่วยบน ก็คือเลข9บวก10ล่างคูณ3ก็ได้5บวก4คงที่1 2 3 4 5โอเคตรงละ ก็ได้19เนาะ9บวกอีก4ก็เป็น3นะคะ ออก2 3ก็ถูกเป็นงวดที่3นะคะ อ่ะมาดูงวดที่4นะคะ7บวก7ได้14 14บวก9ได้23ก็3บวกอีก2เป็น5ส่วนนี้ก็แสนคูณ3คือตัวไหนเอ่ยแสนคูณ3 8 3 24บวกด้วยพันคูณ3 7 3 อ๋อ พันคูณ 2 นะคะ 7 คูณ 2 ได้ 14 แล้วก็บวก 9 หลักหน่วยบนนะคะ บวก 3 2 6 10 ล่างคูณด้วย 3 ก็ได้ 6 บวก 4 คงที่ 10 10 8 บวก 9 ได้ 16 26 ก็ได้ 6 บวกไปอีก 4 ก็ได้ 0 ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยว 10 8 บวก 9 ได้ 17 <laughs> ขออภัย แอดตกเลข แล้วก็บวกด้วย 4 ก็เป็น 1 ออก 51 นะคะ ถูกเป็นงวดที่ 4 เนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ 5 นะคะ หลักหมื่นเลข 5 หลักพันเลข 8 10 บนเลข 0 หน่วยบนเลข 0 8 บวก 5 ได้ 13 3 บวก 2 ได้ 5 หลักแสนคูณด้วย 3 5 3 15 เนาะ แล้วก็บวกด้วย หลักพันคูณด้วย 2 8 2 16 บวกด้วยหน่วยบนเลข 0 10 ล่างคูณ 3 ได้ 5 บวก 4 คงที่ 10 20 ได้ 0 บวกไปอีก 4 ออก 50 ถูกเป็นงวดที่ 5 นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 6 หมื่นเลข 4 หลักพันเลข 7 หลักสิบบนเลข 7 หน่วยบนเลข 7 7 3 21 บวก 5 เป็น 25 ก็ 5 บวกอีก 2 ก็เป็น 7 แสนคูณด้วย 3 8 3 24 หลักพันคูณ 2 7 2 14 หน่วยบนเลข 7 10 ล่างคูณ 3 เลข 5 แล้วก็บวก 4 คงที่ 4 3 12 บวก 7 19 19 บวก 5 ได้ 24 ก็ 4 บวกไปอีก 4 ก็เป็น 8 ออก 54 ถูกเป็นงวดที่ 6 นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 7 นะคะ วิธีการคำนวณใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวก 10 บนบวกหน่วยบน 9 9 บวก 2 18 18 บวก 4 ก็ 22 ก็ 2 บวกไปอีก 2 ก็เป็น 4 นะคะ แล้วก็ทีนี้หลักหน่วย หลักหน่วย 8 3 24 24 8 2 16 4 บวก 6 ได้ 0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 4 ได้ 3 บวกไปอีก 4 ก็เป็น 7 นะคะ มันก็จะจับคู่ได้ 2 3 2 7 4 3 4 7 นะคะ ก็รอผลเนาะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ เพราะว่า 2 กับ 4 ก็เด่นอยู่แล้วหลัก 10 นี่แอดก็จับตรงตัวมาให้ แต่มันจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ต้องรอลุ้นอีกทีนะคะ วันประกาศผล อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหม ต้องย่ออีกนิดนึงมั้ง มันจะตัวเล็กนิดนึงนะคะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ